สวัสดีครับทุกคน วันนี้ kru P'Perth จะมาสอนวิธีการสั่งอาหารเมื่อเราไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ เมื่อเราเดินเข้าไปร้านอาหารญี่ปุ่นแล้ว พนักงานก็จะตะโกนจากหลังร้านมายังหน้าร้านว่าอิรัชชัยมาเซ ประโยคนี้นะครับ มันแปลว่า ยินดีต้อนรับ จากนั้นเนี่ยพนักงานก็จะเดินเข้ามาหาเรา แล้วก็ถามกับเราว่านันเมซามะเดสกะนันเมซามะเดสกะประโยคนี้แปลว่า มากันกี่ท่าน ถ้าเกิดเรามาแค่คนเดียว เราก็ตอบกลับไปว่าฮิโตริเดสฮิโตริเดสถ้าเกิดมากับเพื่อนสองคน เราก็จะตอบกลับไปว่าฟุตาริเดสฟุตาริเดสถ้าเกิดมากับเพื่อนสามคน เราก็จะตอบกลับไปว่าซันนิงเดสซันนิงเดสจากนั้นพนักงานก็จะพาเราไปยังโต๊ะอาหาร แล้วพอเราดูเมนูแล้วเนี่ย เราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะกินอะไร เราก็เรียกพนักงานว่าสุมิมาเซนพนักงานก็จะเดินมาหาเราเนาะเสร็จแล้วเราอาจจะถามพนักงานประโยคนี้ก็ได้ว่า มีเมนูอะไรแนะนำไหม ซึ่งประโยคนี้นะครับจะพูดได้ว่าโอซุซุเมะวะนันเดสกะโอซุซุเมะวะนันเดสกะส่วนประโยคสั่งอาหารแน่นอนแหละว่าถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยและเราไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่น แน่นอนว่าเราอ่านคันจิไม่ออกแน่ ฉะนั้นประโยคสั่งอาหารง่ายๆเลยก็คือคำว่าขออันนี้ ขออันนี้นะครับ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดได้ว่าโคเรโอเนไกชิมัสโคเรโอเนไกชิมัสประโยคนี้เนี่ยถ้าเกิดจะพูดให้ถูกตามตามหลักไวยากรณ์เป๊ะๆเลยเนี่ย มันจะพูดได้ว่าโคเรโอโอเนไกชิมัสโคเรโอโอเนไกชิมัสพอเรากินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องการเรียกให้คนญี่ปุ่นมาเก็บเงินใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมติเราบอกเขาว่าอ่าเก็บเงินด้วยครับ เก็บเงิน เก็บเงินคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักคำนี้ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเรียกเก็บเงิน เราจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ว่าโอไคเคโอโอเนไกชิมัสโอไคเคโอโอเนไกชิมัสอ่าสมมติว่าเรามากับเพื่อนสองคนเนาะแล้วเราต้องการจะจ่ายเนี่ยเป็นแบบจ่ายแยกคำว่าจ่ายแยกภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าเบสเบสนิโอเนไกชิมัสเบสเบสนิโอเนไกชิมัสเป็นไงครับทุกคนภาษาญี่ปุ่นในร้านอาหารไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นโปรดติดตาม kru P'Perth ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผม